ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมรายการ หก year นะครับผมวันนี้ก็จะมาแจกตัวเกม mod รถแต่งอีกแล้วนะครับผม โอเค วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเข้าด้วยนะครับผมสำหรับวิธีการเข้านะครับ เมื่อเข้าเกมครั้งแรกเนี่ย เมื่อเราลงไฟล์อะไรเสร็จแล้วเนี่ยให้เรากดไปที่ start game หนึ่งรอบนะครับผม แล้วก็เลื่อนมาที่เป็นโหลดเกมนะครับผม แล้วเข้าไปที่ บี เอ็ม เอ็กซ์ ครับผม โอเค เมื่อเข้าตัวเกมเสร็จนะครับผมก็ เดี๋ยวจะมารีวิวรถให้ดูว่ามีกี่คันนะครับ น่าจะมีประมาณ ห้าคันหรือเปล่าตัวเกมนี้ อาจจะรีวิวไม่หมดนะครับ โอเค สำหรับ skin ตัวละครก็ไม่ต้องรีวิวหรอกมั้งครับ เพราะว่ามันก็เป็นตัวเกม เดิมๆนะครับ แค่ว่าเขามาเพิ่มรถมาสำหรับ skin ตัวละครก็มีประมาณนี้ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด แปด เก้า น่าจะมีประมาณ น่าจะมีประมาณยี่สิบสาม skin นะ แต่ว่าไอ้ skin พวกนั้นผมหาไม่เจอนะ โอเค ไม่เป็นไร นะครับ อ่า สำหรับวิธีการเสกรถนะท่านผู้ชมเลื่อนลงเลยนะครับ เนี่ยไอ้คำสั่งเปลี่ยนตัวละคร skin ตัวละครเนี่ยคือคำสั่งนี้นะครับ ที่มันเขียนว่า S K I N นะครับ skin นะครับ นี่คือคำสั่งเปลี่ยนตัวละครนะครับ และคำสั่งแรกเนี่ยคือคำสั่งเสกรถนะ นี่เป็นอะไรอะร้อยยี่สิบห้าไปเรียกบังลม หรือไม้ฟ้า นะครับผม อันนี้อะไรอะ รถไม่โหลด ถ้ารถไม่โหลดเนี่ยให้เรากดอันนี้โหลดละ ถ้าอ่าผมจะสอนนะ ถ้ารถไม่โหลดให้เรากดเข้าแผนที่แล้วออกนะครับผม อ่ารถจะทำการโหลดให้แบบอัตโนมัติเร็วๆนะครับ อันนี้เซอร์ปิโก้นะครับ เดี๋ยวเราดูรถต่อเลย บี วี อันนี้น่าจะ แอล เอส ไม่ก็ บี อ่าเป็น แอล เอส นะครับผม นี่ก็ร้อยสิบตลอครับ อันนี้มี โอ ร้อยยี่สิบห้าหรือเปล่า หรือร้อยสิบห้าหรือเปล่าจำไม่ได้ โอเค ต่อมาก็เป็นเว็บร้อยยี่สิบห้า แอล อี ดี นะครับผม อันนี้ก็เป็นร้อยยี่สิบห้า อะไรเนี่ย ร้อยยี่สิบห้า S หรือ R วะเนี่ย ไม่รู้นะครับ โอเค ต่อมานะครับผม ถึงไหนแล้วเนี่ย โอเค พิซซ่าบอย อันนี้อะไรอ่ะ วิกเตอร์ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันคือรุ่นอะไร เอ่อ น่าจะเป็น ที แซด อาร์ โอเค ที แซด อาร์ นะครับผม โซนิกนะครับ แต่โซนิกเครื่องอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนเขาช่าง พีเซ็กนะครับผม พีเซ็ก ปีสองพันเท่าไหร่เนี่ย น่าจะสิบเจ็ดหรือเปล่า อันนี้ก็มีกระบะด้วยนะครับผม ผมไม่ค่อยเสียงเรื่องกระบะอันนี้อะไรเนี่ย ดีแม็ก เอ้ยไม่ใช่เชฟ เชฟนะ <laughs> ดีแม็ก เฉยเลย อันนี้เป็นเชฟนะครับ เชฟโรลโอเค เดี๋ยวดูก่อนน่าจะมีรถเยอะกว่านี้ แบนดิโต้ แบนสัน มีรถเยอะกว่านี้นะ ใช่เปล่าอ่ะ ปิดปิดปิดทำไมแล้ว เมเจนซี่ รถน่าจะหมดแล้วนะผม น่าจะมีประมาณนี้ อ่ะ มีคันนะผม คันนี้ก็น่าจะเป็น เชฟโรเลตเหมือนเดิมนะครับ นะ ตัวเกมนี้ก็มีเด็กช่างตีกันด้วยนะครับ อย่างนี้เอง ใช่เปล่าวะ อ๋อไม่ใช่ตัวเกมนี้ไม่มี ตัวเกมนี้ไม่มีไม่เป็นไร โอเค เดี๋ยวเราพาไปขับรถเล่นกันหน่อยดีกว่า ไหนๆก็มาละ ผมจะขับเป็นโซนิกนะ เพราะส่วนตัวผมชอบโซนิกมาก แต่ว่าไม่ได้ชอบทรงแว้นนะ อ่า โซนิกน่าจะหัว ซี บี เฮ้ย หรือเครื่องสามร้อยวะเนี่ย อุ้ยนี่เครื่องสามร้อย ขออนุญาตเบาเสียง ดังเกิน หัว ซี บี นะครับ อ่า ตัวเกมนี้มีหน้าใหม่ให้ด้วยนะครับ หัว ซี บี ไอ้ไม่ โซนิกเครื่องสามร้อยนะครับ โอเค ตัวนี้ อ่า อ่า มีคำสั่งในนี้ด้วยนะครับ คำสั่ง เอ่อ เสกเพื่อนมาขับรถตามเรานะครับ อ่า มาแล้วนี่นะครับผม อ่า แก๊งอะไรเนี่ย ร้อยยี่สิบห้า แอล อี ดี นะครับ หรือปลาวานวะ เป็นปลาวานหรือเปล่า น่าจะเป็นปลาวานนะครับ เว็บร้อยยี่สิบห้าปลาวานเนาะ เฮ้ย โซนิกมันเตี้ยเกินอ่ะ เดี๋ยวโอเคเราไปสนามแข่งรถกันเลยดีกว่า โอ้ย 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 ขับเร็วเลย สนามแข่งรถน่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ จะมีสองจุดคือจุดแรกตรงนี้นะครับผม และจุดที่สองตรงนี้นะครับ วันนี้คลิปนี้ผมจะไม่ไปจุดที่สองนะ จุดที่สองอยู่ตรงนี้นะ แล้วผมจะไม่ไปนะครับผม หรือจะไปดี โอเค เดี๋ยวไปก็ได้ เราไปจุดแรกก่อนเลยนะครับ คลิปนี้รีวิวเต็มครับผม โซนิกมันโหลดต่ำเลยนะ คอซ่อมขูดพื้น เพื่อนตามไม่ทันนะครับ ร้อยยี่สิบห้า โซนิกก็ชักสั้นกว่านะครับ แต่ร้อยยี่สิบห้าเนี่ยจะได้เปรียบกว่าโซนิกเพราะว่าเดิมๆเขาชักยาวกว่านะครับ นี่ อุ้ย โอ้โห หักไปเลยครับผม อือ แต่หน้าไมค์ไม่ตรงกับ ซีซีรถเลยอะ หน้าไมค์ขึ้นช้ามากเทียบ คลิปนี้จะยาวหน่อยนะครับ เพราะว่าผมอยากรีวิวเต็มๆสักคลิปนึง เออ มันว่างแล้วอ่ะ เดี๋ยว มันส่วนใหญ่เวลาส่วนใหญ่ที่ทำคลิปผมมันมันไม่ค่อยสะดวกทำอ่ะ เออ เพราะว่าคนมันเยอะเนาะ บางทีการทำคลิปก็ลากยากลำบากนะครับผม เสียงนู่นเสียงนี่เข้ากล้อง โอ้ย ตาย แต่นี้ดีหน่อยได้ไมค์มานะครับ โอเค ใกล้ถึงแล้วครับ เพื่อนหายไปแล้ว ไม่ติดบั๊กแล้ว โอเคนะ ให้เราเบรกครับ แล้วก็ขับมาตรงนี้เลยครับผม สนามแข่งรถจะอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวเรา นี่ครับผม ตรงนี้เลยนะครับ กับคนที่ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะครับผม อาจจะเห็นผมรีวิวไปหลายคลิปแล้วแหละ แต่ว่าก็อยากรีวิวรีวิวนะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่เขาไม่รู้อย่างเงี้ย เราจะได้แบบเออสอนเขาได้นะ อ่า ตรงนี้เลยนะครับ สนามแข่งรถแรกของเรานะครับผม แต่ผมจะไม่แข่งให้ดู ผมจะไปสนามต่อไปเลย เพราะว่าน่าจะไม่ยากนะครับ ให้เราขับเข้าไปตรงวงสีแดงก็เลือกรถสามารถแข่งได้เลยครับ โอเค เดี๋ยวเราไปสนามที่ต่อไปเลยครับผม จุดต่อมาจะอยู่ตรงนี้นะครับ จะอยู่ตรงไอ้ปะไอ้ธงเนี่ย ตรงเมืองต่อไปอาทิตย์นะครับผม ให้เราทำการกดเลื่อนหน้าจอลงครับผม คำสั่งนี้เป็นคำสั่ง teleport นะ T E L E P O R T ครับ teleport มาเลย อ่า นี่ครับผมจะเห็นวงสีแดงนะ แต่ว่าก่อนที่เราจะแข่งรถได้ต้องมีรถก่อน ลองเสกรถมาหนึ่งคันก่อน นี่ผมจะเอาเป็นอะไรดีอะเอาเป็นนี่แล้วกัน เซอร์วิโก้ ผมชอบรถสองจังหวะเดิมๆมากเลยอะมันมีเสน่ห์นะครับผม รถสองจังหวะ แต่ว่าขอเป็นเดิมๆนะ ผมไม่ชอบรถสองจังหวะแต่ง ไม่รู้ทำไมนะครับ อยากได้เดิมๆแบบเป็นเดิมๆ โอ้ยแข่งรุ่นเดียวกันเลยอะสวัสดีน้อง พี่ไม่กลัวหรอก มาแล้วครับ โอ้แต่ของเราเร็วกว่านะครับ เขาไม่เร็วครับ แต่หน้าไมค์ไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่นะ วิ่งงานอยู่แปดสิบหก โอเคไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าก็ใช้ได้ครับผมตัวเกม เขาทำตัวเกมมาดีมากแล้ว คนทำเนี่ยใส่ใจรายละเอียดทุกรายละเอียดเลย แค่เขาทำให้เราเล่นก็ดีขนาดไหนแล้วครับผม โอเค อ่า สำหรับการรีวิวครั้งนี้ก็คงไม่มีอะไรมากครับผม อุ้ยตำรวจมาครับผู้ตำรวจจะจับผมวะ อ๋อเขาไม่ได้จับเรามาดูนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมมาแจกตัวเกมให้เล่นกันนะครับผม สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดใจให้ผมด้วยนะครับผม อ่าต่อมาต่อไปก็อาจจะทยอยลงคลิปให้มันมากๆกว่านี้นะครับผมเพราะว่าผมอยู่โรงพยาบาลนะบางทีมันก็ไม่สะดวกนะต้อง ขออภัยจริงๆนะผมอยากทำคลิปให้ดูเหมือนกันแต่ว่าบางทีก็ทำให้ไม่ได้จริงๆนะครับผมกลัวทำคลิปมาแล้วมันแย่นะครับ และสุขภาพผมก็ไม่ค่อยดีด้วยนะครับรักษาตัวเองอยู่ด้วยนะครับผมก็ สำหรับนี้วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ขอลาไปก่อนเอาไว้เจอคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ยาวนิดนึงนะครับผมสำหรับวิธีการลงนะผมจะเอาไว้ท้ายคลิปนะผม อ่าสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ขอลาไปก่อนครับไว้เจอคลิปหน้าขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ผมรายการ
ก็
หก year เช่นเคยนะครับผมหลังจากที่ผมไม่ค่อยได้ทำคลิปเลยเพราะว่าตอนนี้ผม admit อยู่โรงพยาบาลนะครับผม ซึ่งไม่ค่อยสะดวกในการทำคลิปเลยนะครับเลยไม่ได้ทำคลิปให้ท่านผู้ชมดูเลยนะครับผม ทำอยู่แต่ว่าทำเป็นแบบคลิปสั้นๆเนาะโอเค วันนี้ก็จะมาสอนลงตัวเกมของพี่กรณ์ จี ที เอ จี ที เอ นะครับโอเค สำหรับวิธีการลงนะครับ ผมทำคลิปไปหลายคลิปมากเลยนะครับแต่ว่ามีก็ยังมีคนขอมานะครับ สำหรับวิธีการลงตัวเกมนะครับอันนี้ที่เป็นวิธีการลงแบบใช้แฟ้ม Android ตัวเครื่องนะครับผม อ่าอันดับแรกเนี่ยให้เราเข้าไปที่ แอป แซด เอ เลยครับ เปิดหาไฟล์ที่ท่านผู้ชมดาวน์โหลดมาเลยครับผมเอาไว้ในแฟ้มดาวน์โหลดนี้นะ อ่า จากนั้นนะครับผมให้เราแตกไฟล์ตัวไอไฟล์เกมที่เราดาวน์โหลดมาเลยนะครับ ตัวนี้นะครับแต่ว่าผมเนี่ยเคยแตกไฟล์ไปแล้วนะ ของผมมันจะขึ้นอย่างนี้นะแต่ผมแตกไฟล์ไปแล้ว โอเคก็กดแทนที่ไปเลย ผมจะกดยกเลิกนะครับผมเคยแตกไฟล์ไปแล้ว โอเคเมื่อเราแตกไฟล์เสร็จเนี่ยเราจะได้ไฟล์มันทั้งหมดกี่ไฟล์เนี่ยหนึ่งสองสามสี่นะ สี่ไฟล์เนี่ย ให้เราเนี่ยกดติดตั้งตัวเกมก่อนติดตั้งตัวเกมไปเลย ผมผมเนี่ยอันนี้สำหรับ Android สิบเอ็ด ขึ้นไปนะครับผม คือ Android สิบสี่ สิบห้า สิบสาม สิบสองเนี่ยไม่บางเครื่องอาจจะเล่นไม่ได้นะครับแล้วบางเครื่องอาจจะเล่นได้นะครับผม สำหรับใครที่ Android สิบเอ็ด ขึ้นไปก็ติดตั้งตัวนี้ดูนะครับผมสำหรับใครที่ต่ำกว่า สิบ ลงไปก็ติดตั้งตัวนี้ครับผม มันใช้กับ Android สิบได้นะไอตัวไอตัวเกมตัวนี้โอเคแต่ผมได้สิบเอ็ดนะผมจะติดตั้งตัวนี้ตัวเกมตัวนี้ไป โอเค ที่ว่ามันขึ้นไม่ได้ติดตั้งแอปเพราะว่าผมติดตั้งตัวเกมไปแล้วนะครับผม จากนั้นนะครับผมให้ท่านผู้ชมนะครับไปที่คอม Rockstar Game นะ ให้เรานะครับทำการกดย้ายครับกดคัดลอกแล้วลบครับกดค้างไว้ก่อนเอาใหม่กดค้างที่ไฟล์ครับแล้วกดค้างครับกดคัดลอกแล้วลบครับแล้วก็ไปที่แฟ้ม Android นะ ไปที่ Data แล้วทำการกดวางได้เลยนะครับผม ก็รอสักครู่ครับที่ฝามันจะวางไฟล์เสร็จนะ เมื่อวางไฟล์เสร็จแล้วก็สามารถเข้าเล่นเกมได้เลยครับ เดี๋ยวรอก่อนรอมันเสร็จก่อน โอเคเพียงเท่านี้ก็สามารถเข้าเล่นเกมได้แล้วครับผม